รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับแบบหูหิ้วแบบวินเทจนะครับตัวนี้ยี่ห้อ Sony Model CF 1511 นะครับ Made in Japan นะครับใช้งานได้เต็มระบบนะครับ สามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้าช่องไมค์นะมาอัดลงเทปได้นะครับอันนี้ไม่ได้ test ให้นะมันจะต่อโดยการเข้าช่องไมค์แล้วก็เราต้องเสียบหูฟังฟังนะครับแล้วก็กดอัดนะครับ ถ้าไม่กดอัดเสียงก็ไม่เข้าไปในเครื่องนะมันออกแบบมาไว้ให้อัดลงเทปอันนี้ไม่ได้ลองให้นะ แต่บอกไว้ว่าใช้ได้ผม test แล้วนะครับตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่านนะครับตัวนี้ใช้ถ่านเบอร์ D ทั้งหมด4ก้อนทดสอบให้ใช้งานได้ปกตินะถ่านไม่มีหลุดนะครับสปริงมันแข็งมากนะครับ สปริงรุ่นเก่านี่แข็งมากนะครับ เครื่องก็สภาพมีรอยตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองวันตามานะ Made in Japan นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นวินเทจนะครับใช้งานได้ทุกระบบเลยนะครับ เสาวิทยุก็ตรงรุ่นนะฮะใช้ไฟบ้านเรานะครับ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะหัวกลมนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเสียบไฟเสียบสายไฟที่แถมให้นะเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะ220 โวลต์นะครับ แล้วก็มากด on ตรงนี้นะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิอย่างหนึ่งคือ AM เนี่ยไม่มีคลื่นเลยนะครับใช้ได้แต่ FM นะครับ FF คือ FM คลื่นได้ถึงประมาณ
ค่ะ
91.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับโดยประมาณนะครับ มีช่องไมค์ในตัวนะครับ
ดื่มน้ำ สะอาดนะคะอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วนะคะเพื่อช่วยในการชำระล้างพวกสารตกค้างต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราออกไปนะคะ
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ อัดจากวิทยุลงเทปกด play บน record กด play อย่างเดียวก็ได้ฮะกด
การดูแลตัวเองเนี่ยจะเป็น
play ปุ่มแดงอ่ะโทษผิดนะฮะ
สิ่งที่ดีเพื่อทำให้เราเนี่ย
เวลาอัดให้กด play ปุ่มแดงปุ่มเดียวนะครับ
ป้องกันไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมี สามารถต่อสู้กับสิ่งที่มันปนเปื้อนรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นจากอากาศอาหาร
มันจะมีปุ่ม mute เวลาอัดด้วยนะครับ mute นะครับ
เรื่องของสุขภาพใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะอย่างเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาพูดให้ฟังในท้ายรายการต่อจากช่วงนี้เป็นสิ่งที่
แล้วก็ระดับมาตรฐานจะอยู่ตรงกลาง เสียงดังจะอยู่ข้างบน อันนี้คือระบบอัดนะจะอยู่มีปุ่มอยู่ด้านข้างเป็นระบบ record
เราพบเจอปัญหาค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะสุขภาพใจเนี่ยเราจะดูแลก็คือเราต้อง
สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ
พยายามฝึกสตินะคะให้อยู่กับชีวิตประจำวันไม่ไป
แล้วก็ มีช่องไมค์ในตัวนะครับเอาไว้อัด
เรียกว่า
เวลาฟังเทปก็เลื่อนลงคำว่า off นะครับแล้วกอขวาได้เป็นบางม้วนนะฮะอย่างม้วนนี้จะฝืดมากนะครับ ซึ่งกอไม่ค่อยไปแต่กอซ้ายนี่ปกติเลยกอซ้ายได้ปกติทุกอย่าง อันนี้กอขวาผมจะ test ให้ดูว่ามันอัดได้
นะคะให้อยู่กับชีวิตประจำวันไม่
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะฮะ ส่วนกอซ้ายก็ปกตินะครับกอให้ดู นี่กอซ้ายนะครับ กอขวานี่จะ แทบไม่ได้ฮะมันฝืดๆนะครับ
ต่อจากช่วงนี้เป็นสิ่งที่
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
เราพบเจอปัญหาค่อนข้างบ่อยนะคะว่า
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
เนี่ยเราจะดูแลก็คือเราต้อง
โทนก็ปรับได้ปกติหมดนะครับ
พยายาม ฝึก สติ
ทุกอย่างเต็มระบบเลยนะฮะตัวนี้สำหรับระบบ
นะคะให้อยู่กับชีวิตประจำวันไม่
volume ทั้งหลายนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ กอขวาเนี่ยนะฮะเวลาไม่มีม้วนมันกอได้นะฮะเหมือนมันฟรีไปคนละฝั่งกอซ้ายนี่ได้ปกติเต็มทุกอย่างเลย ก็เวลาใช้กอก็กอซ้ายเอาแล้วกันนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้สายพานใหม่ไม่มีหย่อนไม่มียานนะ
この幸せ、私はパパ
ตัวนี้ปรับได้ปกติเลยนะครับ
お嫁に行くの。瞳閉じれば夕焼け雲よ、私は。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube จะติดต่อซื้อขาย ดูได้ที่เพจนี้นะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ